แค่เพียงว่าอะไรรู้ไหมคิดถึงแต่แค่เพียงว่า เออ เออทำไมเราจะต้องไปใช้หนี้สงฆ์นะโดยที่ว่าเราเป็นหนี้สงฆ์ตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรเงี้ยจริงๆอ่ะพูดตรงๆเลย การที่เรานะมีพุทธศาสนาเนี่ย เท่ากับว่าเราต้องค้ำชูพระพุทธศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปี นะหัวใจจริงคือคือหลักนั้นแต่ถามว่าพระจับเงินได้ไหมจริงๆเอาตรงๆนะทุกวันเนี่ย ตื่นมาแต่เช้ามีใครมั่ง ไม่นั่งรถไม่ต้องใช้เงิน มีใครมั่งกินกินข้าวของไม่ต้องใช้เงินไม่มีอ่ะ นะแล้วเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลนะต้องใช้เงินไหมก็ต้องจ่ายเงินทั้งนั้นนะไม่มีใครไม่จ่ายเงินหรอกมันมีมันต้องจ่ายมันมีทุกอย่างต้องจ่ายหมดแหละแต่ว่าคนเดี๋ยวนี้ไปตั้งอคติกันไง ผมบอกเลยนะที่ผมพูดนะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์แต่เกี่ยวกับเรื่องโลกความเป็นจริง โลกความเป็นจริงกับผลประโยชน์อ่ะมันคนละเรื่องกันผลประโยชน์คือคือคนที่คิดเอาว่าไอ้สิ่งนู้นมีผลประโยชน์สิ่งนี้มีผลประโยชน์แต่สำหรับผมผมไม่ได้มองเรื่องผลประโยชน์ผมมองว่า ผมมองว่าอะไรรู้ไหมมองว่าโลกความเป็นจริงยังต้องใช้เงินอยู่พูดจริงๆนะ มีใครมั่งกินข้าวไม่ต้องใช้เงินไม่มี นอกจากว่าเขาจะเลี้ยงอาหารในบริษัทแต่พอออกมาตอนเย็นต้องใช้เงินซื้อเองไหมก็ต้องใช้เงินซื้อเอง ถามว่าแล้ว การที่เราเนี่ยไปด่าสงฆ์ต่างๆเนี่ยพูดตรงๆนะ ถ้าศีลเรายังไม่ครบห้าเนี่ยหรือศีลเรายังไม่ครบสองร้อยยี่สิบเจ็ดอย่าไปด่าเลยเฉยดีกว่าเพราะว่าอเวจีมหานรกเนี่ย เขาลงง่ายลงกันง่ายแล้วถามว่าถามว่าอะไรรู้ไหมถามว่าเทวดาเทพพรหมต่างๆหรือผู้ที่รักษากฎต่างๆนะมีความเป็นทิพย์ไหม ถ้าไม่มีความเป็นทิพย์แล้วจะเรียกเทวดาได้ยังไงนี่พูดจริงๆความเป็นทิพย์คืออะไรเวลาเราทำอะไรเนี่ยมันมีอยู่ในบันทึกอยู่ในบัญชีกรรมหมดเลยนี่พูดไปตามจริงนะ บัญชีกรรมอ่ะเวลามันขึ้นแล้วอ่ะมันลงลำบากมันแรง นะพอมันแรงเสร็จแล้วอ่ะ ด่าพระทีนึงเนี่ยไปอยู่ไปอยู่ในนรกทีเป็นกับเลยนะเป็นกับเป็นกันเลยโลกแตกสลายทีนึงอ่ะกว่าจะได้ขึ้นมา แต่พระเทวทัตเนี่ยพ้น ห้าพัน ปีนี่ไปพระเทวทัตท่านก็กลับมาแล้ว มาเป็นปัจเจกพุทธเจ้า นะผมว่าพยายามบอกกับทุกคนนะว่าเวลาไปด่าพระด่าเจ้าที่ไหนไปขอขมาพระรัตนตรัยกลับไปพระอะไรก็อย่าอย่าเพิ่งไปด่านะพยายามนิ่งๆกันเอาไว้นะ เราเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็สุดแล้วแต่นี่พูดตามจริงนะเพราะผมไม่อยากให้ไปนรกกันพอไปนรกเสร็จแล้วอ่ะอันจะกลับมาได้มาเป็นมนุษย์มันยาก ยากจริงๆนะยิ่งเจอความเชื่อผิดๆนะความเชื่อล้างหัวคนพุทธวัจจนซึ่งห้าผู้ผู้แต่งห้าเล่มก็ลงนรกไปแล้วด้วยตัวอ้วนใหญ่ๆอ่ะ อยู่ภาคใต้อ่ะ นะแต่งหนังสือพุทธวจนอ่ะผมผมไม่เรียกพุทธวจนะมันไม่มีตั้งแต่แรกแล้วพุทธวจนะมันมาแต่งกันเองอ่ะสามสิบปีก่อนอ่ะแต่งห้าเล่มพอแต่งห้าเล่มแล้วไปแต่งแต่งผิดอีก แต่งผิดอีก